สวัสดีค่ะเธอชะนีมาอีกแล้วแล้วเธอวันนี้ชะนีนำอะไรมาเจอกันแลกกันแล้วนะ นี่ก็คือยำทะเลรวมเธอก็มีปลาหมึกมีหอยมีกุ้งนะจ๊ะสามทะเลมาร่วมกันนะคะทะเลสงขลาตานี ยะลานะคะ อันดับแรกคือเธอ ลอกกุ้งออกเอาเปลือกออกนะเธอจนกระทั่งเอาเปลือกหนองออกให้เม็ดนะจ๊ะเสร็จแล้วก็เคี่ยขี้มันออกทีหลังนะจ๊ะอืม แล้วเรื่องแล้วก็ผ้าลังด้วยนะคะที่ฉันในแล่นี่เนี่ยผ้าลังผ้าลังเธอทำไมผ้าลังไม่ได้ แล้วก็หั่นมึกล้างมึกเสร็จแล้วแล้วก็หั่นมึกนะหั่นมึกคือเฉียดมึกเป็นชิ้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 นคำเท่าไหนก็แล้วแต่เธอนะ แต่ฉันชอบคำเท่านี้และพอดีกับปากฉันพอดีอะเธออืม มึกก็สดเธอ สดนักตอนนี้อากาศร้อนเธอรู้ไหมต้องการเรียกร้องทะเลแต่ไม่มีทะเลให้นะคะขอกินก่อนก็ได้ <laughs> กินกินทะเลนะคะ กินทะเล อินฟินทะเลเลยค่ะ แต่ไม่ต้องไปทะเลนะ ตอนนี้มันร้อนเนี่ยบรรยากาศก็เลยพัดเรือยำทะเลรวมนะเธอนะ อืม แล้วก็เอาตาตามึกกันนะถ้าเธอจะยำมันเธอเอาเฟกตามึกออกกันแลพอมันจะ พอเราไปต้มมันจะมีแบบนั้นนะก็ได้จะบอกเธอว่า มันจะออกน้ำดำนะจ๊ะเธอจ๋าแบบนี้มันเป็นมึกนะคะ เสร็จเลยก่อนก่อนที่จะนั้นก็ต้องเอานั่นมึกออกให้เสร็จนี่หั่นเรียบร้อยแล้วเธอ เอากระทะมาและกอลี่กอลี่ตั้งเลยเลยเธอกระติดไว้กันเลยใครมีกระทะแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะจ๊ะแต่ฉันมีกระทะไฟฟ้าเธอบ่แรงบ่แรงโคเลโคเลโคเลแต่ว่ามึกนี่นะมึกกะกุ้งนี่อย่าเอานานๆนะจ๊ะเธอจ๋ามันจะแข็งเด้อเธอมันไม่โรยเธอเนี่ยเออลวกโอ้ยลวกโอ้ยเธอโอ้ยนี่ก็ต้องลวกนานตะกี้ได้มันอาปากนะเธอนะอาปากพอเราจะทำยำมันนะอืมให้มันน้องอาปากยิ้มฮะเธอเรียบร้อยเลยนะถ้าว่าน้องยิ้มแล้วหมายความว่าสุกแล้วนะโอ้ยนะยิ้มกับเธอเลยยังอ่ะถ้ายิ้มกับเธอแล้วหมายความว่าสุกแล้วนะจ้าอืมเสร็จแล้วก็อ่าเธอก็มีกะหล่ำใช่ไหมก็หั่นเป็นซอยๆเล็กๆอันนี้ฉันต้มไว้เรียบลวกเรียบร้อยแล้วเธอนี่จะเตรียมเครื่องปรุงเลยนะนี่กุ้งก็สุกอ้อยก็สุกแล้วทะเลทั้งเม็ดน้องๆก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมที่จะยำแล้วนะคะ ก็เอากุ้งเอากะหล่ำใส่เข้าไปนะคะเอาปลาหมึกใส่เข้าไปยิงปลาหมึกไข่โรยเธอโรยชาดอืมข้างในนะโรยนัดนี่ถึงถ้าเราลวกเวลาเราลวกแบบ ดีดๆแบบนี้นะเธออ๋อเวลายำนี่จะบอกเธอนะเธอจะยำแบบตัวก็ได้นะแต่จะยำแบบว่าเอาเอาเปลือกออกแล้วแล้วก็ให้น้องห้อยนอนยิ้มอาซามันก็เธอเนี่ยให้เธอกินนี่นะทำแบบนี้มันดีเพราะมันเหมาะสมในการที่จะแกะหรือจะติมจินจิ้มนองอ่ะจิ้ม เนื้อหอยออกมานะเธอนะแล้วก็ใส่เครื่องปรุงเข้าไปและเครื่องผสมก็มีมะเขือเทศเธอ ขาดไม่ได้มะเขือเทศใส่ยากแล้วนี่ไม่ใส่ได้ยำที่นี่ก็ใส่ปลาร้าเข้าไปก่อนแล้วเธอสังเกตเลยไหมเธอทุกคลิปฉันต้องมีปลาร้าเธอไม่รู้ใส่ติดอีสานซะแล้วพอดีลูกเคยคนเนื้อนะเธอนะคนเนื้อแต่ว่าเขาก็ชอบอีสานฉันก็เลยชอบตามลูกเคยเธอจำจริงยำนี่ไม่ใจเป็นต้องใส่ปลาร้านะจ๊ะใส่กระดานมันนัวดีใส่ปลาร้าใส่น้ำปลานี่ก็บีบส้มนาวเข้าไปอะเธอ บีบส้มนาวน้ำปลาปลาร้ามันก็เข้มอยู่แล้วนะไม่ต้องใส่เกลือแล้ว แล้วก็บีบส้มนาวให้ไล่ไล่นุ่ยอะเธอให้ไล่ไล่ลูกเลยเธอให้หลายหลายลูกนะเธอจ๋ามันจะได้เปรี้ยวจี๊ด ช่วงร้อนๆแบบนี้นะมันเปรี้ยวๆแล้วมันหายร้อนคลายร้อนนะเธอเฮ้อ นั่นก็เอาเครื่องมาแล้วก็ใส่อะไรนี่ผักชีอืมผักชีต้นหอมเข้าไปเธอโอ้ไม่ดีปีเธอตาลายตาลายพอดีอากาศร้อนเธออืมใส่ผงนัวก็ไปที่ใส่หมากเป็นโชนก็ได้เป็นวักก็ได้นะ นะเธอนะแต่เป็นห่วงเรื่องเส้นผมเธอเลย อย่าใส่หมากแรงนะให้พ่อพ่อดีแต่บัดแล้วแต่นะคะนี่ฉันก็ใส่เติมจิบเข้าไปลาวเธอให้มันนัวเนี่ยก็ไปหมากเลยอืมคุเลคุเลคุเลให้เข้ากันอืมเพราะว่าเติมทิพมันจะจับตัวเป็นก้อนนะจ้าในในกับปลาร้าน้ำปลาแล้วแล้วก็ นู่นแล้วเธอนะนี่ก็เออเตรียมตัวจิจิเอ่อคุเลคุเลจิผสมเลยแหละเธอนี่ก็เทน้ำยำลงไปนะเธอนะจะใส่น้ำยำแบบหมากๆก็ได้นะแล้วแต่แต่ฉันนะพ่อพ่อหม้อเหรอพอทุกคลิปมันจะทำน้ำยำเยิ้มใช่ไหมเธอเธอใส่หอมใหญ่นะเธอหอมใหญ่หอมใหญ่แต่รู้สึกว่าหอมใหญ่มันเยอะไปสักนิดก็แล้วแต่นะเธอนะใส่ก็ไปเลยกับบีบส้มนาวก็ไปเลยเธอเพราะว่าอ่ามันไม่ค่อยเปรี้ยวอ่ะเธอรู้สึกว่าน้ำมันหน่อยอันฉันก็บีบไปเลยแล้วแต่ใครใส่น้ำตาลทรายใส่ผงนัวใส่อะไรก็ขอบเรียบร้อยเม็ดแล้วก็กวนกุเลกุเลโกแรงโกแรงให้มันเข้ากันให้น้องมันประสบ พบกันเจอกันให้มันเข้ากันว่าพนันแหละก็ตักใส่จานนะเธอนะอือนี่เธอแล่น่ากินจังเลย แต่ว่าเนี่ยทะเลฉันเห็นไหม อืมน่าทานนะเธอมามามากินข้าวด้วยกันเออกินข้าวเที่ยงโอ้ไม่อะ ข้าวคำไหวง่ายคำด้วยเธอนี่ย่ำตั้งไว้นะแต่ว่าคนปสองเขาชิมไม่ได้แต่ว่าทำได้ก็ด้วยการเดี๋ยวว่ากะหรือตวงนะจ้าเธอจ๋ามาเลยจ้าซ้ำทะเลซ้ำเกลือนะคะปลาหมึก กุ้งหอยนะคะซ้ำทะเลปัตตานียะลาอย่าลืมติดตามนะคะบ๊ายบาย